โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมันก็ มีอีเวนต์ Egg Hunt มานะครับใน map ShindoLife นะครับ ผมก็จะมาบอกจุดเกิด ทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ <laughs> ย้ำนะที่ผมรู้นะโอเค ก็มาแล้วก็เกิดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ มีจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับตรงนี้หนึ่งจุดนี่ผมเจอเลย แล้วก็เราก็เดินชนครับ เรียบร้อย แล้วก็จุดที่สองจะเป็นใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับนะ มาจากทางนู้นมาทางนี้ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ เฮ้ยโอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สามกัน นี่นะครับ จุดที่สามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ ประมาณตรงนี้ โอเค จุดที่สี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับ โอ้ย จุดที่สี่จะอยู่ตรงซอกนี้ครับอันนี้ไม่เกิดนะ โอเค ปึ๊บจุดที่ห้านะครับ จะอยู่ตรงนี้ จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่โอเค ส่วนจุดที่หกนะครับ โอ้ยไอ้นี่ก็ตามจังเลย จุดที่หกก็จะอยู่ในนี่นะครับ ในหญ้าในดอกไม้อันนี้นะครับนะ โอเค ปึ๊บ ไปที่ต่อไป ตรงนี้ก็จะมีข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้โอเคเจอ จะมีอันนี้คือข้างในนะครับ แล้วก็จะมีเกิดข้างนอกตรงนี้ด้วยโอ้ย มึงตามไม่หยุดเลยอ่ะ นี่ครับน่าจะมีข้างนอกด้วยตรงนี้โอเค แล้วก็จะมีเกิดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ตรงนี้มีอยู่3จุด จุดที่เท่าไหร่แล้ววะ นั่นแหละผมไม่ได้นับนะ <laughs> มีอีกไหมแถวนี้ไม่มีโอเค นะครับ ห้องถัดไปก็จะมีอยู่นะครับ ตรงนี้นะ น่าจะประมาณตรงนี้แถวๆนี้นะครับนะ แล้วก็อีกฝั่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ จะมีอยู่1จุด โอเคไปที่ถัดไปครับ ตรงนี้จะอยู่ ฝั่งข้างบนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ผมเจอละ เดินชนนะครับนะ ปึ๊บแล้วก็จะมีอีกจุดคือใกล้ๆตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี3จุดนะครับ ตรงนี้1จุด ปึ๊บ แล้วก็ข้างบนตรงนู้น นี่นะครับอีก1จุดนี่เจอละ จุดที่3ของตรงนี้ก็คือนี่นะครับ1จุด โอเคตัวถัดไป เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ถ้าคุณอยู่ที่ไอ้นี่นะ ก็ตรงนี้ ดอกไม้สีม่วงตรงนี้จะมี1จุดนะครับ ตรงนี้นะครับนะโอเค แล้วก็ตรงมาทางนี้นะครับ จะมีอีกจุดหนึ่ง ปึ๊บ นี่ตรงดอกไม้สีฟ้าตรงนี้นะครับนะข้างบนตรงนี้จะมีหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้ครับ จุดที่สาม นี่ประมาณแถวๆนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็ไปทางนี้เลย โอเค ที่นี่จะมีอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ถ้าผม <laughs> ไวหรืออะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผม รีบๆอยู่ โอเคตรงนั้นหนึ่งจุดแล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่อีกหนึ่งจุดนะครับ เย็นเพื่อน ผมขอออกไปตรงทะเลทรายก่อนโอเคนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ เฮ้ยกูจะตายแล้วใจเย็นเพื่อน นี่ตรงนี้จะมีหนึ่งจุดนะครับ ในทะเลทรายที่มันมีบ้านตรงนี้นะครับ ส่วนอีกจุดก็จะอยู่ในบ้านชั้นที่สองเลยนะครับนะ อุ้ยผมจะตายจริงไม่ได้หิวเลือดเลย ชั้นที่สองครับจะอยู่ชั้นที่สองเข้าไปได้ ถ้าเกิดก็จะเจอนะครับ โอเคแล้วเราก็ไปจุดต่อไปเลยนะครับ กินยาก่อน เมื่อเรามาแดนนี้แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดนะครับ เฮ้ยแต่ผมจะครบแล้วว่ะ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมยังไม่เก็บแล้วกัน ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ เฮ้ยมันก็จะเย็นอีกเพื่อน ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับนะ โอ้ย โอเค ตรงนี้มีอยู่สองจุด แล้วก็เข้าไปข้างในนี้นะครับ จะมีอยู่สองจุดนั่นเอง ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ นี่โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวผมเข้ามาเก็บนะ เดี๋ยวมันวาร์ป แล้วก็จะมีตรงข้างหลังพุ่มตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดก็กูตายเฮียตรงนี้กูตาย กินเลือดเลย ก็จุดทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ เมื่อทุกคนเก็บครบมันก็จะวาร์ปไป ให้ของนะครับ มันจะสุ่มของเป็นคัมภีร์ให้นะครับ เฮ้ย กูเดินไม่ได้กูตาย โอเคก็ ระหว่างรอเกิดเดี๋ยวผมก็อธิบายว่ามันจะ drop อะไรบ้างก่อนนะครับ ก็มันก็จะ drop เป็น น่าจะได้ทุกอย่างเลยนะครับนะแบบว่าที่มันเป็นคัมภีร์ นะเพราะว่าสัตว์หาง gen 1 gen 2 gen 3นี่ มันก็ drop มาให้ผมแล้วนะครับนะส่วนพวกอาวุธก็ drop เหมือนกันนะ แล้วก็พวกยาอะไรพวกนี้ได้ drop หมดเลย คิดว่าน่าจะ drop ทุกอย่างครับนะเนี่ยเมื่อเก็บเสร็จแล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร ผมยังไม่มีก็เก็บไปนะครับ อันนี้มันสัตว์หางนี่ ปากีสปิริตน่าจะ gen 3นะเมื่อกี้ อันนี้เก็บไปครับแล้วมันก็จะ drop ประมาณนี้ เราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆ อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว ก็ทุกการเก็บ ไข่นะครับ มันจะได้ประมาณ2 หรือ 3,000 Rellcoin ด้วยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าไวไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ